เราอยู่ไหนกันครับเนี่ยวันนี้
วันนี้เดี๋ยวมาอัดปลานิล มาล่าปลาเก็ดใช่ไหมเขาเรียกปลาเก็ดใช่ไหม
ปากเกร็ด
ปลานิลหน้าดินหลังจากที่เราได้คัน กับรอกจากที่เกาะช้างมาแล้ว วันนี้เรามาที่แถวบางใหญ่ นนทบุรีเนาะแล้วก็
นนทบุรี ชื่อบอกว่าอะไรครับ
ชื่อบ่อ Forest Farm
ฟอเรสท์ฟาร์มมีปลาอะไรบ้างเอ่ย
เขาบอกกันนะแต่เกี้ยก็มีปลานิล มีปลาบึก ฉวาย
กระพงปลาช่อน
กระพงปลาช่อนตะเพียน
กระโห้
กระโห้ อ้าวลืมนี่ช่อง ACTZEDEN นะ ACTZEDEN ต้องให้ตื่นเต้นปะ
เออ
ไม่รู้อะตกปลานะ แต่วันนี้อากาศดี สดชื่นเย็นเย็นเป็นกันเอง
ฝนเพิ่งตกไปเพิ่งหยุดไป
ไม่แล้วก็เราถอดแมสได้เพราะว่าบูธข้างๆห่างมาก
ห่าง
แล้วก็ตะกี้ฝนเพิ่งหยุดแต่ตะกี้น้าๆก็ได้กระพงได้ปลานิลกันไป
โอเค
มาลองดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไง
ประมาณเท่าไหร่ลุงเด่นไร่หนึ่ง2 ไร่
น่าจะได้2 ไร่
น่าจะ 2 ไร่เนาะตรงนู้น นะครับที่ผม
มีร้านอาหารนะ
เป็นร้านอาหารนะครับเป็นจุดบริการ
แต่มีร้านกาแฟเราก็สั่งกาแฟกินได้
มีร้านกาแฟมีอาหารมีเครื่องดื่มครับ ก็มีเหยื่อ ลำขนมปังบริการครับ
โอ้ยปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้วหลังฝน
ปลาขึ้นแล้วครับนี่ครับ
ปลาจุกจัดจุกจัด
วันนี้เรามีเกมการแข่งขันไหมครับ
มีภารกิจพอดี
มีภารกิจ
มีพี่ชายสุดที่รักผมมาด้วยวันนี้ แต่ยังไม่ถึง
เป็นกี่คน
เดี๋ยวเราค่อยบอก วันนี้เราจะตกกันทั้งหมด3คน
3 คน
บางซีโกงบางซีใช้2คัน แต่เราให้เพราะว่าบางซีตก แบบ ไอ้
วันนี้ผมแบบมาเป็นรอก
ตีอะปอม
bait casting ตีเหยื่อปลอมครับลุงเด่นจะมาตกแบบเขาเรียกว่าอะไรหน้าดิน
น่าดี
ตกปลาเกล็ดผมจะมา
ใช่
ตกปลากระพงกับปลาช่อนนะ
และทีเนี้ยเราก็เลยตกลงกันว่า ถ้า ก็เลยมีเกมขึ้นมาแล้วกันมีเกมเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ว่า ใคร แพ้ โหวิ่งรอบบ่อนี่รองเท้าพังนะ เอาไงดีวะเนี่ย
ไปบ่ออื่นก็ได้วิ่งบ่ออื่น เดี๋ยวเก็บไว้
เอาไงดี
วิ่งไปกลับตรงนี้ก็ได้
วิดพื้นแล้วกันอ่ะวิดพื้นตรงนี้
วิดพื้น
วิดพื้น20 ครั้ง โอ้โหกางเกงเปื้อนแต่ไม่เป็นไร
ไปวิดตรงนู้นนะวิดตรงหินนี่ตรงหินได้มีตรงลานจอดรถ
เราสู้ หรือไม่ก็ตรงกลาง เขินๆไปเลย
โชว์เลยวิดไปแล้วก็บอกไปว่าผมแพ้ครับ
เปล่าให้พูดว่า accident
เออ
accident หนึ่ง
นี่
เดี๋ยวเราลองกันดู
โอเคนี่ประกอบชุดใส่หน้าอยู่ครับ
ของบางซี ใช่ครับของบางซีเราจะให้เป็น1ตัวเท่ากับตัวครึ่งเพราะว่าปลาล่าเหยื่อมน้อยกว่า ปลาเขาเรียกว่าอะไร
ผมได้ตัวหนึ่งผมดีใจแล้ว
ผมปลาหน้าดินมันเยอะมันมีปลาสวายมีปลาอะไร ใช้ตาเบอร์ 9นะ
ผมจะลองตี เป็นกระดี่จิ๋วนะครับลองตีดูก่อน
เพราะเห็นที่เขาได้เขาตัวไม่ได้ใหญ่มาก โหล
ว้าย ลุงเด่นลงไม้แรกเลยครับเป็นไงครับ
นี่ลูก บุ้ม
ไหนคันนี่ ลูกเท่าไหร่อ่ะ
นี่
โดนผัวปลาแตกอ่ะ
ปลาไม่ตัวแค่นี้ลูกนั่น คือกะให้อิ่มอ่ะ คนอื่นตกไม่ได้เอ้ยถ้าเราตกไม่ได้คนอื่นก็ต้องตกไม่ได้อ่ะอิ่มเพราะลูกเราตี10 ทีก็อิ่มแล้วนะ
ผมเปลี่ยนเป็นคัน spinning ตีเหยื่อปลอมแล้วดีกว่า
เพราะอะไร
ฟู่แหลกเลย
ต้องบอกความจริงเข้าไป
ฟู่แหลกเลยครับไม่ไหวแก้เพราะเรามาถึงกันช้ามีเวลาน้อยผม
เป็นเหยื่ออะไรครับ
เป็นกระดี่จิ๋วครับ 3.5 กรัม ใส่กับรอก spinning ครับลองดูครับ กระดี่เงียบเลยครับ นี่ครับ เรามีสมาชิกมาเพิ่มไหมครับคุณเดน
ใช่ครับอันนี้เป็นแฟนคลับ <laughs> เป็นแฟนคลับของพวกเรา ขอมาตกด้วย
นี่ครับพี่มาร์คครับ
ไม่ใช่จริงๆ
FC ครับ FC ครับ
คือ รู้จักกันมาอยู่แล้วเป็นญาติกันเลย
นี่
มีทีมงานมาอีกคนหนึ่งครับ
ทีมงานครับ น้อง
คนนี้คือตัวปั้นของพวกเรา
นี่ครับเด็กปั้นเลย
ตีปุ๊บเยอะเลยครับ
วันนี้เอาให้ได้นะลูกนะ เพราะถ้าหนูได้เนี่ยน้าเด่นให้หนูมาทุกทริปเลย
วันนี้เรามีเกมกันเล็กน้อยไหมครับเดน
มีเกมเล็กน้อยนะพี่มาร์คนับตัว ถ้าแพ้
ไม่ใช่ปัญหา
วิดพื้น20 ครั้ง
ไหวปะ
แต่ว่าอ้าวให้ลูกแล้วแหละแกฉลาดแกให้ลูกวิดแล้ว
ตีไปไม้สองไม้ใจเริ่มเสียแล้วเนี่ยผมอะ
ไม่ได้
ได้เลย ไหนครับลุงเด่น คาดว่าปลาอะไรครับเนี่ย
คาดว่าปลาเล็ก
ปลาเล็กเหรอปลาเล็กก็พาเข้าเสาเลยเหรอ
เฮ้ย หลุดแล้วหลุดแน่เลย
อะไรหลุด
ปลาเฮ้ยไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดครับ ดูครับ ปลาอะไรครับ เอาพาเข้าเสาอีกแล้ว เดี๋ยวระวังค่อยๆค่อยๆ ปลาวิ่งไปแล้ว เอาแล้วครับประเดิมแต้มแรกครับ
ขาด
ฮะ
ขาด ขาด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  ตัวเท่านี้
คาดว่าปลาอะไรเมื่อกี้เห็นป่ะยังไม่เห็นใช่ปะ
ถ้าให้เดาก็
สวาย
สวาย
สวายเนาะ
สัก5 โล
แหมไม่เห็นตัวคุยใหญ่เลย โอเคว่ากันใหม่ครับ ไงครับความรู้สึก
ยังไม่ได้อัดอะไรเลยอะยังงงๆกับเบ็ดกับอะไรอยู่
ติด stopper ติดอะไรพวกไปหมด
เอ้ยแต่มัน
โอเคมาแล้วครับ
มา
แต้มแรกเกือบมาครับ เดี๋ยวผม กี้ผมไปละหมาดมาเดี๋ยวผมเอาจริงละผมจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อกาแลนแล้วครับ เป็นไม้ตายที่ผมใช้ที่บ่ออ่อนนุช fishing ครับ เดี๋ยวจะไปไล่ตามขอบบ่อดูครับ ไปครับผม โหมีดูดครับเมื่อกี้มีดูดครับ มีดูดครับตรงนี้มีตัวครับ ได้แล้วครับได้แล้ว ครับ โอ้โห เป็นกระพงจิ๋วนะครับ กระพงแว้นนะครับ
เย้ชูหน่อย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหลุดนี่ได้แล้วครับกระพงตัวแรก
เย้จากบ่ออะไรครับ
2 ขีดได้ไหม
วันนี้มาบ่ออะไร
บ่อฟอเรสท์ฟาร์ม
โอเค
นี่ได้แล้วครับนี่ตรงมุมบ่อเลย
เป็น หุ้ยกำลังกิน
โอเค
ปลาใส่แจ๋ว
นี่ครับนี่
หนึ่งแต้มจัดไป
หนึ่งแต้มมาแล้ว
เดินรอบบ่อครับความมานะของลุงซีนี่ครับพี่มาร์ทได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผม
ได้
อ้าว เฮ้ยได้ ไม่ได้ว่ะพี่ มันไม่สู้เลยเฮ้ยหรือสู้ เฮ้ยได้ว่ะ
ติดอะไร
เฮ้ยได้ปลาเฉยปลานิ
ได้ปลานิล
น ได้ปลานิลครับหนึ่งตัว เฮ้ยตัวใหญ่นะ
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรมา
มันเกี่ยวกับของใครมา
ได้แล้วพี่นิฟพี่นิฟถือ
พี่นิฟถือหน่อยพี่นิฟถือหน่อย โอ้ยอันนี้คันพี่นิฟนะไม่ใช่คันป๋านะป๋าเร็วเดี๋ยวหลุด เกี่ยวนิดเดียว เฮ้ยมันติดของใคร ติดของผมแน่เลยว่ะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราปลดก่อน นี่พี่นิฟได้ปลาแล้วครับพี่นิฟดีใจป่ะลูก ดีใจเลย
ของฮันนีฟครับมาแล้วครับหนึ่งแตี
ของบางฮาน ฟข้องบางฮานีฟอีกหนึ่งแต้มเฮ้ยผมยังไม่มีเลยว่ะ
ม เอาแล้วครับลุงเดนแล้วครับ
เฮ้ยไป
โอเค
ตายแล้วอันนี้
บังฮันนีฟชูมือหน่อยครับหนึ่งแต้มครับบองเดน
หนึ่งเลขหนึ่งทำไง
เลขหนึ่ง ครับผม
จะหลุด
เอาแล้วครับลุงเดนครับได้ปลาแบบงงๆครับอันนี้จิ๋วครับ อันนี้จิ๋วอีกแล้วครับ
เอาขึ้นเลย เอาขึ้นมาเลย
อ้าวโอเค
โอ้เกี่ยวจะหลุดอยู่แล้วเกี่ยวจะหลุดอยู่แล้ว
โอ้ นับหนึ่งครับลุงเดนนับหนึ่งแล้ว
นับเลย เอาเหลือพี่มาร์ทเว้ยเหลือพี่มาร์ทเว้ย
เหลือพี่บาสครับ มาคันนี้เมื่อกี้ได้แล้วครับนี่ลุงเดนโอ้โห
ได้ทั้งที
ไหนทีนี่มาแบบงงๆครับนี่เก็บใส่กระชังครับ
นี่ ได้ไปให้ลูกกินหนึ่งตัวโอ้ยแต่ตัวนี้มันแข็งแรง
โอเค อันนี้น่ากินคนเดียวหมดนะเนี่ย ตัวเล็กจัด
โอ้ยทอดไปเหลือเหมือนปลาลิวกิวเหมือนปลาซิว
กิว
โอ้โหอย่างจิ๋วลูก
ได้แล้วครับ มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ มาแล้วครับโอ้โหลากครับลากครับ เปิดเบรกก่อนครับเปิดเบรกก่อน มาแล้วครับ แน่นมากครับ ไม่มาเลยครับ ติดเบรกสู้เลยครับ รอไม่ได้แล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ลุงเด่น ลุงเด่น เกี่ยวหลังปะนินมาชอบวิ่งมาช้อนหน่อย <laughs> ว่าแล้ว ฟาวอันนี้ฟาว อันนี้ฟาว เกี่ยวหลังปะนิน <laughs> โอ้โหถึงว่าทำไมแรงมันเยอะมาก
เฮ้ยตัวใหญ่แล้ว
นี่วิ่ง เข้ารหัสน้ำเลย
ใช้เหยื่อปลอมมั้งผม
สุดยอดเลย โอ้โห นึกว่าติเกี่ยวหลังสวายเกี่ยวหลังปลานิลแรงโคตรเยอะ
โอ้ยไม่ได้เอาไอ้ตัวปลดมา
โอ้เดียว
วิ่งมาตัวเปล่า
เดี๋ยวปลดมือเลยปลดมือเลย
อ๋อติดหลังติดหลัง
ทีหลังมันจะแรง
ล้อยังเอาอีกเว้ยมา
น่าจะโลกว่าครับ
โอ้ยโหลกว่าแก
น่าจะโลกว่าแล้วครับ
โหลกว่าแกแต่อันนี้ใหญ่
นี่ครับ
ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่
เกี่ยวหลังครับฟาวครับแต่ได้ตัวอยู่ โอเค โอ้โห นี่อีกแล้วเมื่อกี้นิดเดียวครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห
อุ้ยเล็กกว่า <laughs> เล็กกว่าเดิม
เล็กกว่าเดิมอีกครับตัวนี้
เฮ้ยแต่ก็ถือว่าเป็นกระพงอ่ะ 3แต้ม 3 แต้มเฮ้ย
ถือว่าเป็นกระพงคามแต้ม
แล้วปลานิลตัวใหญ่สุดนะ
โอ้โห ตัวนี้ครับ
ตัวได้จานหนึ่ง
นึ่งมะนาวไม่น่าจะอิ่มครับ
มันต้อง
นี่ครับ
แต่คือพี่ได้ปลาป่ะ
ได้
ทำไมมันมาง่ายอย่างเงี้ย
ปลานิลไง
พันเหรอพันเหรอ
แหละได้แล้ว จะเอา 5 ตัวเลยดีกว่า
พี่มาร์ทคนเดิม ของเรา อย่าพึ่งลูกพี่นิฟรอก่อนรอก่อน
ตั้งไว้ก่อนครับ
หนักตัวมันหนักเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลานินปลานินปลานินสองตัว
ต้องเอาตัวนู้นลงก่อน
โอ้ได้2คันเลยเหรอ
สองคันสองคัน
อ๋อ
สองคันพร้อมกันเลย
บวยแบบไม่มีที่ติอะ
โอ้โหนี่ครับบังฮันนีฟครับ
แบบที่บอกว่า
บางสีไอ้
กับ ป้าป๊ามาร์ทครับ
เก็บไปแล้วดิ
ครีม
นี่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 
อ๋อ เดี๋ยวถือแล้ว
เดี๋ยวปลาหลุดนะพี่
เอาละครับ
จับไว้
เดือดครับ
กิโลครับกิโลครับ
จับไว้อย่าดึงอย่าดึงพี่พอ
โอ้โหไซส์โลครับตัวนี้ไซส์โลครับ2ตัวครับ
อย่าดึงขึ้นมาเลย พอ เฮ้ย
เอาลุดลุดลุด
นั่นไงหลุด
นี่โชว์กล้องหน่อยครับ โอ้ของบังฮันนีฟครับไซส์
ของคนนี้ของคนนี้ ดีๆนะลูกเดี๋ยวไปอีกนะ
โลกว่าได้ครับ นี่ครับ
โลกว่าโลกว่าเราต้องเอาไอ้นั่นไปให้เขาชั่งอะสิ
ไปเอานี่ไปให้เขาชั่ง
ปูดอ่ะ
เอาโหลุงเดนกะจะเก็บแต้มของวันครับสุดท้ายครับหลุดไปแล้วครับ
หลุด หลุด ตะเกียบกัดอยู่อ่ะ
เชมล่างของที่โหลครับ
แพ้
วันนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับ
เฮ้ยตะเกียอุตส่าห์กัดเลยว่า
สนุก
สนุกครับนี่ครับสุดยอดครับ นี่
โฉมหน้าผู้ชนะทั้งสามอ้าว
รอบหน้ามาใหม่ครับ
ครับผม
ใครชนะวิดพื้น
<laughs> นี่ครับปลารวมครับผมโอ้โห
เดี๋ยวละหมาดแป๊บเดียวมีน้ำละหมาด มีน้ำละหมาดอยู่แล้วด้วย ละหมาดได้เลย
นี่ครับ กระพง2ตัวครับปลานิลอีกกี่ตัวครับเนี่ย1 2 3 4 5ตัวครับโหมีพี่บิ๊กอยู่ตัวหนึ่งครับ
ปลานิลตัวบักเอ็กเลยอ่ะวันนี้
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ
ครับผม
สรุปผลครับผมได้ปลากระพง2ตัวครับ
เท่ากับกี่แต้ม
ไซส์เท่ากับ 1.5 แต้ม 1.5 แต้มเป็น3แต้มครับผมเพราะผมเป็นสายตีเหยื่อปลอม
เย้
แล้วก็เกี่ยวหลังปลานิลมาใหญ่น่าจะใหญ่สุดครับ1ตัว นี่ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยเกี่ยวหลังปลานิลโหวิ่งลากมาเยอะเลย
ตัวแก่เลย
แล้วก็ลุงเด่นครับสรุปผลครับ
ของผมได้หนึ่งตัว
1ตัวครับผม
หนึ่งตัวครับ <laughs> ก็คือหนึ่งตัวก็แพ้ดิโอ้โห
เท่ากับ แพ้ครับผมพี่มาร์ทได้กี่ตัวครับ
สองตัว
ได้2ตัว
แล้วพี่นี้
สองตัวครับ
หลุดไป
ได้สองตัว
สองตัวหลุดไปหนึ่งครับ
2 ตัวหลุดไปแต่ขึ้นมาแล้วครับ2ตัวครับนี่เป็นไง
สองตัว
เย้ตัวใหญ่ด้วยของน้องนิฟตัวใหญ่
ครับ ลุงเด่น
ก็คนแพ้
ขอสัก 5ทีพอ5ทีผมให้
คนแพ้ก็ต้องวิดพื้น
วิดพื้น
ตามธรรมเนียม
แล้วก็บอกผมเป็นผู้แพ้ครับ
นี่
ถ้าแบบนี้ได้20เลย
โอ้โห ไม่ถึง โอ้โหยากกว่าเดิม เอาไปแล้วเอาเริ่ม
เอามาเอาเร็ว
ฮึบ หนึ่ง
5ที
สอง สามโอ้ยขับไม่ถึงรามอินทรานะ
3 4 5โอเคติดไว้ข้างหน้าติดไว้ข้างหน้าครับผม โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ACTZEDEN ฝากเพจ ACTZEDEN ด้วย ACTZEDEN จำไว้ ACTZEDEN ACTZEDEN ACTZEDEN
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปแล้ว